ซิตี้คาร์สมรรถนะดีเยี่ยม ราคาสบายกระเป๋าผ่อน 6,000 ตลอดสัญญาต้องยกให้ MAZDA2
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซมินที่โชว์รูมกอริลล่าค่ะ มาพร้อมกับ MAZDA2 มีทั้งรุ่นเก๋งและรุ่นซีดาน และ MAZDA2 ยังมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G 4 สูบ 1,299 ซีซี 93 แรงม้า มีเกียร์ออโต้ 6 สปีด และมีโหมดเกียร์ manual ให้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันมีข้อแตกต่างอะไรบ้าง ตามมาชมคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเริ่มจากคันเก๋งซีดานก่อนเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยที่คันนี้ MAZDA2 1.3 S Racer ปี 2022 คันนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันที่เพียงพอต่อการใช้งาน เป็นรุ่นรองท็อป เริ่มจากกระจังด้านหน้าเลย กระจังด้านหน้าจะเป็นโทนสีดำเงานะคะ ตัดกรอบด้วยโครเมียมมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไปดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง บอดี้ด้านข้างตัวรถนะคะ มาพร้อมกับแม็กอลลอยขอบ 15 ส่วนกระจกมองข้ามปรับพับเก็บไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว และมือจับนะคะ เป็นระบบสัมผัสกุญแจ keyless เปิดปิดง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ด้านท้ายบอดี้ตัวรถในรุ่นเก๋งซีดาน 4 ประตูนะคะ ด้านท้ายก็จะมาพร้อมกับไฟ LED นะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้เช่นกัน แล้วก็กล้องถอยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะเพิ่มความเท่ให้ยิ่งขึ้น เพราะว่าน้องมีชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคัน ส่วนเสาอากาศก็จะเป็นแบบ shark fin เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ภายในตัวรถดีไซน์สปอร์ตมาก ๆสำหรับรุ่น MAZDA2 นะคะ ในรุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ มีหน้าจอ pop-up แสดงความเร็วมาให้ด้วย ส่วนพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบหุ้มหนังดีไซน์ 3 ก้านมาพร้อมกับ Paddle Shift และ Cruise Control ฟังก์ชันครบมาก ส่วนหน้าจอโซนกลางนะคะ สามารถสัมผัสทัชสกรีนเชื่อมต่อไร้สายได้ แอร์นะคะ เป็นแบบมือหมุนปรับแรงลมเองได้เลย ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ เป็นปุ่ม Command Control นะคะ สามารถ Control Media ได้เวลาเราขับขี่ จะได้ไม่ต้องเอื้อมมือไปสัมผัสทัชสกรีนที่หน้าจอ เกียร์ออโต้ขับง่าย และมีโหมดสปอร์ตมาให้เลือกใช้งานตามการขับขี่ด้วยค่ะ ส่วนตัวเบาะเป็นเบาะหนังเป็นสีกรมนะคะ ตัดสลับกับเบาะกำมะหยี่มาให้ด้วยค่ะ หลังคาเป็นโทนสีเบจทำให้ตัวรถดูกว้างดูโปร่งยิ่งขึ้นค่ะ และห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางนั่งสบายนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนัง เดี๋ยวไปต่อกับคันแฮชแบ็ก5ประตูกันต่อเลย หรือจะเลือกเป็น MAZDA2 1.3 C Sport ปี 2023 คันนี้เป็นรถทรงเก๋ง 5 ประตูถอยจอดสะดวกสบาย เดี๋ยวเราไปดูกับฟังก์ชันด้านในกันต่อเลยค่ะ ว่าคันนี้ 5 ประตูมีฟังก์ชันอะไรที่ต่างกับรุ่นซีดานกันบ้าง เริ่มจากกระจังด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คันนี้ดีไซน์ไม่แตกต่างกันเลย เป็นกระจังด้านหน้าโทนสีดำนะคะ มีรูระบายรังผึ้งมาให้ และตัดกรอบด้วยโครเมียม ไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ และมาต่อที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวล้อนะคะ ก็จะเป็นล้ออลลอยคล้ายๆกันเลย ส่วนกระจกปรับพับเก็บไฟฟ้า มาพร้อมกับกุญแจ keyless เปิดปิดง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส อาจจะแตกต่างกันที่ฟังก์ชันด้านในตัวรถตามไปต่อกันเลยค่ะ บอดี้ด้านท้ายทรงแฮชแบ็ก 5 ประตูมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยและกล้องถอยติดตั้งมาให้แล้ว ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มีมาให้ครบเลยนะคะ ด้านท้ายสามารถเปิดฝาท้ายเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกด้วยนี่ ใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะคะ หรือว่าเป็นมือใหม่หัดขับแนะนำในรุ่นแฮชแบ็ก 5 ประตู เพราะว่าเวลาเราถอยจอดจะกะระยะได้ง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันข้างในกันต่อเลย มาต่อข้างในตัวรถกันเลย ดีไซน์สปอร์ตไม่แพ้กันนะคะ แต่ว่าในรุ่นนี้ C Sport ก็จะได้เป็นเบาะผ้าสี two-tone น้ำตาลตัดดำ ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ 3 ก้าน ส่วนฟังก์ชันมีแค่โซนด้านซ้ายเท่านั้นนะคะ ยังไม่มีหน้าจอ pop-up มาให้ แต่ว่าคันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง 19,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ส่วนหน้าจอโซนกลางรองรับสัมผัสทัชสกรีน และก็ยังมีปุ่ม Command Control มาให้อีกเช่นกัน มีโหมดสปอร์ตมาให้เลือกตามการขับขี่ ประวัติดีรถปี 2023 น่าเลือกมากๆเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องโดยสารกันเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารก็กว้างนั่งสบายนะคะ ถึงจะเป็นทรงแฮชแบ็กแต่ว่าในเรื่องของการถอยจอด บอดี้ด้านท้ายจะสั้นลงทำให้เรากะระยะถอยจอดได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวลองไปดูฟังก์ชันและราคาพิเศษหน้าตัวรถกันเลย และที่สำคัญยังสามารถเลือกซื้อรถมือสองได้อย่างมั่นใจ เพราะเรามีบริการตรวจรับประกันโครงสร้างจากบริษัทชั้นนำ Goo Inspection Thailand ตรวจมากกว่า 344 จุดไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อกอไม้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ระหว่างเก๋งซีดานกับเก๋ง 5 ประตูมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันเลยใช่ไหมคะ แล้วคุณล่ะชอบรุ่นไหนเลือกได้เลย กับข้อเสนอสุดพิเศษดาวน์เริ่มต้นเพียง 0%ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา รายได้ 12,000 บาทขึ้นไปออกคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์ และเรายังมีบริการส่งมอบรถฟรีทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทย คอมเมนต์ชื่อเบอร์โทรไว้ใต้คลิป หรือโทรสายด่วนที่เบอร์ 092-447-8888 ติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย พิสูจน์รถใหม่ในราคามือสองได้แล้ววันนี้ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถ รักคุณ